อิเซกิก็มาครับ ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม ยังอยู่ที่งานพระธาตุนาดูนเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้ก็บูธไทยเส็งครับไทยเส็งยนต์การเกษตร ไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ เนี่ยส่ง รถตีดินเข้าประกวดครับ มี2ตัวครับรถตีดิน เกิดมาลูกมะ
แต่ก่อนไม่ค่อยดีเกี่ยวข้าวแต่ละที
นี่
มีและไม่สมดังใจ ตอนนี้มีเพื่อนคู่ใจ
สมบูรณ์ครับ พัฒนา เหรียญเงาครับ ตัวนี้ก็เหรียญเงาครับไทยเส็ง ใหญ่บึกบึนครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้เขา เปลี่ยนทรงตามกันหมดแล้วครับ นี่ครับ ทรงกระทัดรัด นี่ครับ รูปแบบใหม่ครับ ก็จะมาในประมาณนี้ครับ ทีนี้มาในโทน เทาแลมโบครับ นี่ครับ มาในโทนสีของเทาแลมโบครับ ประมาณนี้ครับ เทาแลมโบ ปาก3 เมตรครับ สวยๆครับ นี่ครับอยู่ติดกับบูธสมบูรณ์ครับ ช่วงล่างใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันครับของไทยเส็งครับ ตัวนี้เป็นช่วงล่างของแมงป่องครับโรลเลอร์ ล่างแมงป่องครับล้อนำ20ครับ โซ่น่าจะแมงป่องด้วยครับ ช่วงล่าง12แมงป่องครับ ใหม่ครับ เครื่องก็จะเป็น J5 โบคู่ครับปั๊ม23ครับ แตรด่วนครับ ประมาณนี้ คลิปนี้จะ